สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคน พบกับครูคนึงทิพย์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้เรายังอยู่ในกิจกรรมที่ สองจุดสอง นะคะ ในเรื่องของหน้าที่ของใบนะคะ ดูกิจกรรมที่ สองจุดสอง กันนะคะ หน้าที่ของใบในตอนที่ สอง นะคะ คือเรื่องการสร้างอาหารของพืช ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมการทดลองนะคะ โดยให้นักเรียนศึกษาวัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม stop เอาไว้ก่อนเลยนะคะ เรามาดูขั้นตอนหรือวิธีการทำกันค่ะ อ่ะ นักเรียน อ่านทันกันไหมคะ ถ้าอ่านไม่ทันให้นักเรียน stop ไว้นะคะ อ่ะ เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทดลองกันค่ะ โดยในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ครูได้ทดลองให้นักเรียนดังต่อไปนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองในเรื่องของหน้าที่ของใบ แต่วันนี้เราจะมาทดลองในตอนที่สองก็คือการสร้างอาหารของพืช เดี๋ยวเราไปติดตามการทดลองกันนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะที่วันนี้เราจะใช้ในการทดลองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้อุปกรณ์แต่ละอย่างกันว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราใช้ในการทดลองก็คือใบไม้นะคะ วันนี้ครูเตรียมใบตำลึงนะคะ แล้วก็ใบโมกนะคะ ซึ่งใบไม้ทั้งสองชนิดนี้ผ่านแดดมาแล้วอย่างน้อย สาม ชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งครูได้เติมแอลกอฮอล์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่สาม กังหันบังลมนะคะ พร้อมตะแกรงนะคะ อย่างที่สี่ สารละลายไอโอดีนนะคะ สารละลายไอโอดีน อย่างที่ห้า เอทานอลค่ะ ซึ่งมีความเข้มข้นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างที่หก ถ้วยกระเบื้องค่ะ อย่างที่เจ็ด ปากคีบ สำหรับเอาไว้คีบ สิ่งของต่างๆนะคะ อย่างที่แปดครูเตรียมหลอดหยดไว้ด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะหยดสารไอโอดีนกันนะคะ อย่างที่เก้า หลอดทดลองขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นหลอดทดลองขนาดใหญ่เพื่อที่เราจะเอาใบไม้เนี่ยใส่ในหลอดทดลองนะคะ อย่างที่สิบ ก็คือ บีกเกอร์นะคะ ซึ่งในกิจกรรมการทดลองของนักเรียนเนี่ยเขาให้นักเรียนใช้บีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ว่าครูใช้ บีกเกอร์ขนาด สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ก่อนที่จะทำการทดลองนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ครูจะอ่านะคะ จุดตะเกียงแอลกอฮอล์จากนั้นนะคะ ใส่ ใส่เข้าไปนะคะ ในที่กำบังลมนะคะ แล้วต้มน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้เราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ระหว่างการต้มน้ำนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นักเรียนสังเกตน้ำนะคะ ที่อยู่ใน ตะเกียงนะคะ ถ้านักเรียนดูจากรูปนักเรียนจะสังเกตว่าน้ำเนี่ยเริ่มมีการลอยตัวนะคะ เราจะรอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ เพราะว่า น้ำที่เราต้มเนี่ยมีปริมาณที่มาก ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ แต่ว่าครูจะรอให้น้ำเดือดมากกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ อ่าเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำเริ่มเดือดให้นักเรียนลองสังเกตจากอ่าก้นบีกเกอร์นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ามีฟองเล็กๆเนี่ยลอยขึ้นนะคะ ขึ้นไปบริเวณผิวน้ำนั่นเองค่ะ และไอน้ำเกิดขึ้น ไอน้ำสังเกตได้จากบริเวณด้านบนเห็นไหมคะ มันจะมีฟันนะคะ ก็คือมีไอ มีไอน้ำส่วนด้านล่างเห็นไหมคะ มีฟองนะคะ อ่ะนักเรียนสังเกตตอนนี้ไอน้ำเริ่ม น้ำเริ่มมีการเดือดนะคะ สังเกตจากฟองอากาศที่อยู่ใน บีกเกอร์นะคะอ่ะเราจะสังเกตว่าฟองเนี่ยมันเริ่มขึ้นในจำนวนที่มากขึ้นและถี่ขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนที่ครูบอกไอน้ำทำไมคะ เริ่มมีปริมาณมากขึ้นนะคะ แต่ว่าครูยังอยากให้เดือดมากกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเดือดเวลาที่ครูค่อนข้างจะพอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนะคะ จะนำใบไม้นะคะ ลงไปต้มในน้ำเดือดเนี่ยเป็นเวลาสองนาทีนะคะ ซึ่ง ในแบบกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ใบไม้จำนวนสองใบ ซึ่งครูเนี่ยได้ใช้ใบโมกนะคะอ่ะใบโมกนะคะ ซึ่งอันนี้ครูจะใส่ลงไปหลายใบเลย เพื่อที่อะไรหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะได้มีใบไม้เอาไว้เลือกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใบไหนไม่ดีเราก็จะได้คัดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปต้มเป็นเวลาสองนาทีนะคะ จับเวลาพร้อมกัน อ่ะครูจะใส่ลงไปแล้วนะ อ่ะตอนนี้ใส่ไปแล้วนักเรียนจะสังเกตว่าใบไม้เนี่ยมันจะลอยอยู่ด้านบนนะคะ ครูจะใช้แท่งแก้วกดใบไม้ ให้มันอ่าลงไปในน้ำหน่อยนึงนะคะ และเราจะต้มไปเวลาสองนาทีค่ะ จับเวลาเลยนะคะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีค่ะ อีกยี่สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ ตอนนี้ครบสองนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใบไม้ออกมาจากบีกเกอร์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงเนาะ อ่ะ ครูจะเอาออกแล้วนะคะ อ่า อ่ะ ตอนนี้ครูนำใบไม้ออกมาหมดแล้วนะคะ ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าอ่ะก่อนต้มกับหลังต้มเป็นยังไง อ่ะ บันทึกผลเลยค่ะ ครูจะหยิบให้ดูหนึ่งใบแล้วกันเนาะ อ่ะ ใบไม้หนึ่งใบที่ผ่านการต้มนะคะ มีลักษณะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เราจะสังเกตได้ว่ามันทำไมคะ ยังคงเป็นสีเขียวอยู่เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำใบไม้ใบที่เราต้มแล้วนี่แหละ ไปต้มต่อนะคะ ใน ที่แอลกอฮอล์นะคะ ที่มีความเข้มข้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้นะคะ เป็นสารละลาย นะคะ เอทิลแอลกอฮอล์หรือนะคะ หรือเอทานอลนะคะ ครูได้ใส่ไว้ในหลอดทดลองขนาดใหญ่เรียบร้อยนะคะ เราจะนำใบไม้ใส่เข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ อ่ะ ใส่เข้าไป ครูจะใส่ไปเลยหมดเลยนะ อ่ะด้วยความว่าปากคีบครูมันสั้นนะคะ ครูไม่สามารถที่จะกดมันลงไปได้ เดี๋ยวครูจะใช้แท่งแก้วนะคะ กดให้ใบไม้เนี่ยลงลงไปในน้ำนะคะ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้ครูกดให้ลงไปในน้ำแล้ว นักเรียนสังเกตนะคะว่าอ่ะน้ำแอลกอฮอล์เนี่ยมีสีสีใสเนาะ หรือไม่มีสีนะคะ จากนั้นครูจะนำไปต้มต่อนะคะ ซึ่งการต้มครั้งนี้ครูจะต้มผ่านน้ำร้อนนะคะ เพราะว่า แอลกอฮอล์เนี่ยจะไวไฟเนาะ เราจะต้มต่อ นะคะ ระยะเวลาในการต้มก็คือเราจะต้มจนกว่าใบไม้จากสีเขียวเนี่ยมีลักษณะเป็นสีซีดนะคะ ต้มเลยค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าตอนนี้ สารนะคะ หรือแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นสีเขียวเนาะและก็ตอนนี้ใบไม้ของเรานะคะเริ่มทำไมคะซีดลงนะคะ อ่ะครูจะให้ดูใกล้ๆเนาะเพราะว่าเผื่อนักเรียนดูในรูปแล้วไม่เห็นนะคะ จากสีเขียวเมื่อกี้นี้มันก็จะเริ่มซีดลงแล้วแต่ว่ามันใบไม้นักเรียนสังเกตไหมคะว่าใบไม้มันเริ่มดันขึ้นมานะคะครูอาจครูจะใช้แท่งแก้วนะคะกดมันลงไปนิดนึงเพื่อที่ว่า จะได้ไวเวลาต้มนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมแอลกอฮอล์เราจะเดือดเร็วมากเลยนะคะ ครูจะต้มต่อแป๊บนึง นักเรียนสังเกตใบไม้อย่างที่ครูบอกเห็นไหมคะจากสีเขียวเมื่อกี้นี้ทำไมคะตอนนี้เริ่มซีดแล้ว สิ่งที่ครูจะย้ำเตือนนะคะในเรื่องนี้นะคะคือหนึ่งการทดลองในครั้งนี้นะคะเราเนี่ยมีการใช้ไฟฉะนั้น เราต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ใหญ่นะคะสอง อ่ะแอลกอฮอล์นะคะเป็น ที่เรากำลังใช้ต้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ไวไฟนะคะ ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะคะไม่งั้นจะเกิดไฟลุกไหม้ได้นะคะ สามนะคะใบไม้ที่เรานำมาใช้เนี่ยจะต้องเป็นใบไม้ที่ผ่านการโดนแสงแดดมาแล้วไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงนะคะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวครูจะ เอาใบไม้ออกจากหลอดทดลองนะคะแต่ก่อนที่เราจะเอาออกจากหลอดทดลองเราจะดับตะเกียงแอลกอฮอล์ก่อนนะคะการดับตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ก็คืออันดับแรกให้นักเรียนดึงตะเกียงแอลกอฮอล์ออกมาจาก ที่กำบังลมนะคะให้ดึงออกมาเลย ตัวเนี้ยตัวโลหะตัวนี้ไม่ร้อนนะคะนักเรียนดึงออกมาได้เลยนะคะจากนั้น อ่ะเราดึงออกมาปุ๊บ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเอาฝา ฝาของมัน ครอบลงไปเลยค่ะ ปุ๊บ อ่า เป็นการดับนะคะ แอล เป็นการดับตะเกียงแอลกอฮอล์ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราดับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใบไม้ออกจาก อ่า หลอดการทดลองนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ใบไม้ออกกันนะคะ ซึ่งครูจะใช้ ทิชชู่ในการช่วยนะคะ เพราะว่าหลอดของเราอาจจะมีความร้อนได้นะคะ ฉะนั้นอย่างที่ครูบอกว่าเราจะต้องระมัดระวังนิดนึง อ่ะ ครูจะช่วยนะคะ เพราะว่ามันร้อน อ่ะ ให้นักเรียนสังเกต อ่ะ สังเกตก่อน สังเกต นักเรียนจำได้ไหมคะว่าตอนที่เราเอาใบไม้ใส่ตอนแรกเนี่ย สารละลายเอทานอลของเราเนี่ยมีสีใส อ่ะ ครูมีให้เปรียบเทียบ ก่อนใส่ใช่ไหม เรามีสีใสแบบนี้ หลังจากผ่านการต้มที่มีใบไม้ทำไมคะ มีสีเขียวใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาเอาออกนะคะ ซึ่งมันอยู่ลึกมากนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้แท่งแก้วนะคะ ในการช่วยมันเขี่ยมันขึ้นมาก่อน อ่ะ เขี่ยมันขึ้นมาให้มันอยู่บนๆหน่อย อ่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง อ่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าใบไม้จากตอนแรกที่มีสีเขียวเข้ม ที่มีสีเขียวเข้มใช่ไหมคะ ตอนนี้ทำไมคะ สีมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมคะ เริ่มมีสีซีดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเขี่ยคีบมันออกมา ค่อยๆใช้ปากคีบคีบออกมานะคะ อ่า อ่ะ เป็นไงบ้างคะ จากสีตอนแรกเขียวเข้มใช่ไหม ตอนนี้เริ่มซีดแล้ว อ่ะ เราใส่ไว้ในถ้วยก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้ครัวออกจากหลอดทดลองหมดแล้วนะคะ ปึ๊บ อ่า มา อ่า นักเรียนจะสังเกตได้ว่าใบไม้นะคะ ที่เมื่อผ่านการต้มไปแล้วเนี่ย จะมีลักษณะทำไมคะ อ่า ซีดขึ้นนะคะ ก็คือมีสีขาว ซีดมากขึ้นนะคะ แต่มีบางส่วนที่มันก็ยังมีสีเขียวติด อันนี้เห็นไหมคะ นี่บางส่วนที่ยังมีสีเขียวติดอยู่นะคะ ส่วนบางใบก็ทำไมคะ ขาวซีดเลยนะคะ ครูจะนำใบไม้หนึ่งใบนะคะ ไปทำการล้างให้สะอาดด้วยน้ำสะอาดนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นน้ำสะอาดนะ อ่ะ ครูจะทำการล้างนะคะ ล้างให้สะอาดเลย นะคะ ใส่ในถ้วยกระเบื้องอีกหนึ่งใบ อ่ะ อันนี้ อ่ะ อันนี้คือที่เราต้มแล้วไม่ได้ล้าง อันนี้ต้มแล้วล้างนะคะ อ่ะ ครูเลือกอีกใบหนึ่งเพื่อจะได้ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือ ไม่ได้ล้างนะคะ ส่วนอันนี้ล้างด้วยน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นครูจะหยดสารละลายนะคะ ไอโอดีนลงไปนะคะ ในถ้วยที่สองนะคะ นักเรียนสังเกตสารละลายไอโอดีนก่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเห็นไหม กล้องมันไม่ปรับใช่ไหม อ่ะ ครูเอากระดาษรองก่อนนะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตได้ว่าสารละลายไอโอดีนเนี่ยจะมีลักษณะออกเป็นสีน้ำตาล อ่ะ ครูจะลองหยดเห็นไหมคะ จะมี อ่ะ ให้นักเรียนสังสารละลายนี้ครูหยดไปสามนาทีนะคะ ซึ่งครูได้หยดสารละลายไอโอดีนไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงตลอดสามนาทีนะคะ ส่วนถ้วยนี้นะคะ เป็นใบไม้ที่ไม่ได้ผ่านการล้างนะคะ สังเกต นักเรียนเห็นไหมว่าอะไรเกิดขึ้น จากสารละลายสีน้ำตาลนะคะ อ่ะ เมื่อครบสามนาทีแล้วนะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกตใบไม้ได้นะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าใบไม้เราทำไมคะ มีสีอะไรเกิดขึ้นคะ จะมีลักษณะเป็น สีออกดำๆใช่ไหมคะ สีม่วงดำ อันนี้ขึ้นอยู่กับสายตาของของนักเรียนเลยเนาะว่าใครมองเป็นสีอะไรนะคะ ให้นักเรียนไปบันทึกผลการทดลองนะคะ ของกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ในกิจกรรมตอนที่สอง การสร้างอาหารนะคะ
หน้านี้นะคะเป็นตัวอย่างตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ช่องด้วยกันนะคะ ช่องแรกเป็นชื่อของใบ ช่องที่สอง สีของใบเมื่อต้มในน้ำเดือดนะคะ ช่องที่สาม สีของใบพืชเมื่อต้มในเอทิลแอลกอฮอล์ ช่องสุดท้าย สีของใบเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนนะคะ หลังจากที่เราทำการทดลองนะคะ ครูจึงบันทึกผลได้ดังนี้ค่ะ อ่ะ ใบพืชที่ครูใช้นะคะ เป็นใบของต้นโมกนะคะ สีของใบเมื่อต้มในน้ำเดือดนะคะ สิ่งที่ครูสังเกตได้ก็คือสีของใบยังคงเขียวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเมื่อเราต้มในเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ครูสังเกตได้ว่าพืชของ ใบพืชใบนั้นนะคะ มีลักษณะสีซีดนะคะ หรือไม่มีสีนั่นเองนะคะ เมื่อครูหยดด้วยสารละลายไอโอดีน ครูสังเกตได้ว่าจะมีลักษณะคล้ายสีน้ำเงินเข้มหรือสีดำนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับสายตาที่นักเรียนมองเห็นในภาพกิจกรรม นะคะ ดังนั้นครูจึงสรุปผลการทดลองได้ดังนี้ค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ พืชสามารถสร้างอาหารได้ อาหารที่พืชสร้างได้คือน้ำตาล ซึ่งจะเปลี่ยนสะสมไว้อยู่ในรูปของแป้งนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำการกิจกรรมการทดลองเสร็จแล้วนะคะและสรุปผลเสร็จแล้วนะคะเราจะไปตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันค่ะ คำถามท้ายกิจกรรมนะคะ คำถามท้ายกิจกรรมเราจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดข้อด้วยด้วยกันนะคะซึ่งครูอยากให้นักเรียนตั้งใจฟังนะเพราะนักเรียนจะต้องตอบคำถามอันนี้ลงสมุดนะคะ คำถามข้อแรกถามว่าการทดลองนี้มีวัตถุประสงค์อะไรนะคะในข้อนี้นะคะเราจะตอบได้ว่าการทดลองครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประเภทของอาหารที่พืชสีเขียวสร้างขึ้นนะคะ ข้อสองนักเรียนคิดว่าหลังจากต้มใบพืชในเอทิลแอลกอฮอล์แล้วนำใบพืชมาทดสอบด้วยสารสารละลายไอโอดีนจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะในข้อนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าสารละลายไอโอดีนเนี่ย ตอนแรกมีสีน้ำตาลใช่ไหมคะหลังจากที่เราต้มใบพืชเสร็จแล้วและเราหยดสารละลายไอโอดีนไปนะคะเราจะพบว่าสารละลายไอโอดีนเนี่ย สีเปลี่ยนไปนะคะจากสีน้ำตาลเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีม่วงดำอันนี้ขึ้นอยู่กับสายตาที่เรามองเห็นนะคะ ข้อสามสารสีเขียวในพืชเรียกว่าอะไรสารสีเขียวในพืชนะคะเราจะเรียกว่าคลอโรฟิลล์ค่ะ สี่ ต้มใบพืชในน้ำเดือดแตกต่างจากต้มในเอทิลแอลกอฮอล์อย่างไรนะคะ อ่ะอันนี้เราจะสังเกตได้ว่าการที่เราต้มใบพืชในน้ำเดือดเนี่ยเราจะพบว่าใบพืชเนี่ยยังคงมีสีเขียวเหมือนเดิมแต่ถ้าเราต้มในเมทิลแอลกอฮอล์นะคะเราจะพบว่าใบพืชใบนั้นเนี่ยมีสีซีดหรือไม่มีสีนั่นเองนะคะ ข้อห้าหลังจากนำใบพืชต้มในเอทิลแอลกอฮอล์แล้วสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์เปลี่ยนเป็นสีอะไร ที่เป็นเช่นนั้นเพราะเหตุใดนะคะ ในคลิปการทดลองนะคะครูได้ทำการเปรียบเทียบนะคะสีของเมทิลแอลกอฮอล์เอาไว้นะคะซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าสีสีของเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมีสีเขียวจำได้ไหมครูมีการเปรียบเทียบระหว่างหลอดทดลองกับในขวดนะคะ เหตุผลเป็นเพราะว่าคลอโรฟิลล์ในใบพืชเนี่ยละลายได้ดีในเอทิลแอลกอฮอล์หรือคลอโรฟิลล์ถูกสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์สกัดออกมานั่นเองค่ะ ข้อหกใบพืชที่ทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้นะคะ อ่ะ สารละลายไอโอดีนเนี่ยเราหยดไปในใบพืชใช่ไหมคะซึ่งใบพืชใบนั้นเนี่ยมีการต้มด้วยเมทิลแอลกอฮอล์ นะคะเราสังเกตได้ว่าสารละลายไอโอดีนจากสีน้ำตาลนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีม่วงดำเหตุผลเป็นเพราะว่า ในใบพืชเนี่ยมีแป้งนะคะเพราะว่าแป้งเนี่ยสะสมอยู่ในใบพืชนั่นเองค่ะ ข้อเจ็ด นะคะ เราจะสรุปผลการทดลองนี้ได้อย่างไรนะคะ เราจะสรุปผลการทดลองได้ว่าพืชสามารถสร้างอาหารได้คือน้ำตาล ซึ่งจะเปลี่ยนแป้งที่เก็บสะสมไว้นั่นเองค่ะ ข้อ แปด นอกเหนือจากใบสีเขียวแล้วยังมีส่วนใดของพืชอีกบ้างที่สามารถสร้างอาหาร ได้นะคะอ่ะนอกจากใบนะคะ ที่มีสีเขียวแล้วนะคะ ที่สามารถสร้างคลอโรฟิลล์ได้ก็ยังมีส่วนอื่นๆของพืชนะคะ ที่สามารถสร้างอาหารได้เช่น กิ่ง ลำต้นรากที่มีสีเขียวนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านอกจากใบที่มีสีเขียวแล้ว กิ่งของพืชบางชนิดก็มีสีเขียวนะคะอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับกิจกรรมการทดลองที่ สองจุดสอง ในตอนที่ สอง ที่มีชื่อว่าการสร้างอาหารของพืช ครูหวังว่านักเรียนจะอ่ะสังเกต บันทึกผลลงตารางบันทึกผลและตอบคำถามท้ายกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และ เราจะพบกันในในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ